โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่จังหวัดพังงานะ เราตอนนี้ก็ช่วงเช้าอะใช่ป่ะ สำหรับคนที่มาเที่ยวจังหวัดพังงานะ แล้วแบบว่า อยากหาอาหารทะเลอร่อยๆนะ ผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนะ ชุมชนบ้านบางพัดนะ ที่นี่เขามีแบบอาหารทะเลร้านที่ขึ้นชื่ออยู่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะ ไปกินกันว่ามันอร่อยหรือเปล่า นี่คือทางเข้านะ เดินอย่างนี้เลย แดดกำลังเริ่มที่จะแรงเลย ร้านที่เราจะไปเลยเป็นร้านขึ้นชื่อนะ ที่แบบว่า search ข้อมูลหาใน Google ก็แบบว่าก็เจอเลยอะชื่อว่า ครัวอารีย์ บังหมาด เท่าที่ search ข้อมูลใน Google มาเขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยและขึ้นชื่อมากในย่านนี้เลย แต่เราก็ต้องเดินไกลนิดหน่อยนะ เพราะว่าที่จอดรถยนต์อะอยู่ข้างนอก อยู่ตรงนู้น ข้างหลังนู้นเลยนี่ ตรงนี้ก็เป็นสะพานเดินแคบๆเล็กๆ ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านได้อย่างเดียว ตรงนี้เราก็เดินมาประมาณ 300-400 เมตรนะ ก็ถึงทางหน้าหมู่บ้านแล้วนี่เลย นี่ เดินมาสุดทางแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมานะ
ยังไม่จ้า นี่มันพูดจะกินข้าวเกี๊ยวว่าบัวเนี่ย
นี่ฮะ เลี้ยวซ้ายก็เดินไปสุดทางเลย
มีสามร้านเขาให้เลือกบรรยากาศว่าจะเอาร้านไหนเดินไปดูก่อนได้
มี3 ร้านเหรอ ตอนนี้ก็ยังคนยังค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะ เพราะว่าช่วงเช้าไง ประมาณตอนนี้ 9:30 ถ้าแบบว่าสายๆกว่านี้คนน่าจะเริ่มมากันเยอะละ เนี่ยระหว่างทางเดินมาใช่ไหม ชาวบ้านข้างทางเขาก็จะมีแบบว่าเปิดบ้านขายของเหมือนแบบว่า อัมพวาเลยคล้ายๆอย่างนั้นแหละ มีขายอาหารแบบว่าอาหารทะเลของแห้งอะไรพวกเนี้ย ตอนนี้เราก็เดินใกล้ถึงร้านละ สุดซอยเลย แน่ๆถึงเรียบร้อยถึงแล้ว นี่ไงครัวอารีย์ บังหมาดนี่ ถึงแล้ว
ครัวอารีย์ บังหมาด
สวัสดีครับ นั่งไหนดีเอ่ย
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเท่าไหร่ นั่งตรงนี้ก็ได้ตรงนี้แหละ นั่งตรงนี้เลย สว่างสว่างดีตรงนี้ มาเดี๋ยวให้ดูเมนูกันนะว่าเป็นไงบ้างนี่เมนูเป็นอย่างนี้นี่เมนูเห็นปะ
นั่งไกลแม่จังเลย
นี่อย่างนี้เลย
นั่งไหนนั่งไหน
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ หลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมในเนี้ยถึงไม่มีราคาอาหารบอกใช่ไหมเพราะว่าที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่า
เดี๋ยวนั่ง
คิดราคาเป็นแบบว่าเหมาหัวราคาผู้ใหญ่เนี่ยใช่ไหมคนละหัวละ250 บาทนะ แล้วก็ส่วนเด็กถ้าอายุไม่เกิน10 ขวบเนี่ยเขาไม่คิดสำหรับผมเนี่ยมันก็คิดกัน2คนใช่ป่ะคิดราคา2คน250 บาทก็เป็น ตัวนี้ก็500 บาทเราสามารถสั่งอาหารอะไรก็ได้อ่ะ5อย่างนะเป็นพวกกุ้งหอยปูปลาใช่ไหมปลาเนี่ยจะได้แค่เมนูเดียว ที่เหลือกุ้งหอยปูปลาเนี่ยเราจะสั่งอะไรก็ได้4เมนูเนี้ย จะเอากุ้งกี่อย่างก็ได้หรือเอาปลาหมึกกุ้งสลับกับหอยอะไรอย่างนี้ก็ได้ ทั้งหมดต้องเป็น5เมนูกับราคาผู้ใหญ่หัวละ250 บาทผมว่ามันก็คุ้มนะอาหารทะเลอ่ะโต๊ะหนึ่ง มากันผู้ใหญ่2เด็ก1แค่500 บาทกินกัน5อย่างก็คุ้มอ่ะคุ้มมากด้วยแต่เดี๋ยวก็มารอดูกันนะว่าอาหารมาแล้วรสชาติจะเป็นยังไงบ้างอย่างตอนนี้ใช่ไหมเราก็สั่งเมนูไปละ5อย่างใช่ไหมเมนูแรกก็เป็น ปลาพงนึ่งมะนาวแล้วก็ที่2ก็ปลาหมึกผัดซอสดำแล้วก็ปลาหมึกผัดไข่เค็มอันต่อไปก็ กุ้งผัดซอสแล้วก็ปูม้านึ่งเราสั่งไป5เมนูแล้วแล้วก็ข้าวเปล่าถุงนึงเดี๋ยวเรารอเขาเอาอาหารมาส่งเลยรอกินแล้วเนี่ยหิวหิวมากเลย วับนี่ครับ เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหกเลย <laughs> แป๊บเดียวครับรออาหารไม่เกิน 15-20 นาทีแป๊บเดียวอาหารเสร็จแล้วนี่ ไงมาแล้วนี่ไงปลากระพงของเรา นึ่งมะนาวนี่ไง กุ้งไอ้นี่ปลาหมึกผัดไข่เค็มไอ้นี่หมึกผัดซอสดำมา อันนี้ กุ้งผัดซอสอันนี้ปูม้านึ่งอ่ะ อาหารมาไวมาก นี่เดี๋ยวเรามาชิมนี่เลย ปลากระพงนึ่งมะนาวอ่ะนี่ เอาแค่น้ำน้ำก่อนนะน้ำน้ำก่อน จัดจ้านจัดจ้าน จัดจ้านเลย เดี๋ยวลองมานี่เลยเนื้อปลาบ้างเนื้อปลาเป็นไง ดูเนื้อปลานะ
อืม แซ่บมากนะ อืม
เนื้อปลา คือต้องบอกเลยว่า ความสดอะเนื้อปลานี่จะหวานหวานจริงๆอร่อย นี่เลย ที่ผม เปิดข้อมูลในเน็ตดูแม่ใน Google ใช่ไหมนะสิ่งที่เห็นแล้วอยากกินเลยคืออะไรป่ะหมึกผัดซอสดำนี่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 มันอะไรไม่รู้แต่มันดูน่ากินดีอ่ะ นี่ดำๆนี่นะ
น่าจะหลัง
นี่
เรามาได้ถูกร้านแล้ว
ใช้ได้นะไอ้ดำๆมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นน้ำหมึกเหรอของปลาหมึกอ่ะ <laughs> อร่อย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  นี่เมนูหนึ่งนะ อันนี้นะปลาหมึกหมึกไข่ผัดไข่เค็มมันเนี่ยเห็นไหมข้างในอ่ะเป็นไข่ด้วยเนี่ยหมึกไข่ด้วย มันไม่ใช่ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะมันเป็นปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็มอีกทีหนึ่ง โคตรอร่อยมันๆแบบปลาหมึกไข่อ่ะ
อืมอร่อย อันนี้ก็อร่อยกุ้งผัดซอสอ่ะ
นี่เลย นี่อีกเมนูนึง กุ้ง เปลือกไม่ต้องแกะเพราะว่าเปลือกแบบว่า เปลือกเปื่อยไปหมดแล้วอ่ะลองกินดูนะ
ต้องลองแกะ
หอมหอมสมุนไพรไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับใครที่มาร้านนี้นะไม่ผิดหวังแน่นอนนี่นะเดี๋ยวมาลองกินเนี่ยกับข้าวด้วยเลย ปลาหมึกไข่ผัดไข่เค็มเนี่ย กินกับข้าวข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก ทั้งมันทั้งหนึบแล้วก็ความหวานของไข่ปลาหมึกอ่ะ เลยพูด เนี่ย แล้วดูดิปลาหมึกเนี่ยครับป่ะทุกป้องเนี่ยทุกป้องที่เขาหั่นน่ะ เป็นไข่หมดเลยอ่ะมีไข่ฝังอยู่ข้างในหมดเลยอ่ะดูดิเห็นไหม อย่างอร่อยอ่ะ เหลือนี่ปูนึ่งยังไม่แกะเลย แกะปูนึ่งกินกัน นี่ ตอนนี้ก็ เหลือปูนะเหลือแกะปูกัน แกะทีละขาเลย เสียงเนี่ยเป็นไง อันนี้เป็นปูม้านึ่งนะ เราก็ดึงไปเลย นี่นะใหญ่มาก โอ้ นี่ ลองดูความสดนี่ว่าสดขนาดไหนนี่นะต้องเอาน้ำจิ้มด้วย นี่นะ ราดไปเลย ดูนะ สดทุกอย่างเลย
มันจะไม่หนีบใช่ไหม อืม
นี่
อันนั้นนะลูกเนื้อ
อันเนี้ยเนื้ออยู่นี้เลย นี่
อืม
จิ้มซีฟู้ด
เนี่ยบิงเนี่ย อันนั้นนะ
เนื้อหวาน
อืม
ความสดเนี่ยเหมือนว่า จับขึ้นมาจากทะเลแบบตะกี้นี่เลยอ่ะ <laughs> นี่ เนื้อกล้าม โคตรชอบ โกโก้ โอ้โหต้องบอกเลยครับว่า ทั้งอิ่มทั้งแน่น แล้วก็โคตรคุ้มนี่ดู ยังไง กับข้าว หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลย กินกัน2คน ผู้ใหญ่2เด็ก1แน่นตึ๊บเลย เนี่ยลอง คิดดิ เนี่ย ทั้งโต๊ะเนี้ยอาหาร5อย่างใช่ป่ะทั้งหมด500 บาทคุ้มป่ะล่ะอย่างถ้าเรา อยู่ตามกรุงเทพใช่ไหมเราแค่สั่ง กระพงนึ่งมะนาวหรือกระพงทอดน้ำปลาตัวหนึ่งก็200 บาท250 บาทแล้วใช่ไหมแต่เนี่ยคือทั้งหมดทั้งโต๊ะ500 บาทเอง คุ้ม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ